เอาลำไยมาส่งนะครับ เอาลำไยมาขายนะครับ ลำไย นี่ครับ เกรดเอ
วันนี้เท่าไหร่เนี่ย AA อะ 17 บาท
ดูเจ้าของ ดูเจ้าของนี่ เจ้าของ
นี่แหละ ได้แค่นี้แหละ
ขายเป็นเกรดนะครับ เกรดเอ วันนี้ AA 17 บาท
6 บาท
เจ้าของใจดีเนี่ย เหมาถุงให้ 30 บาทเอง เนี่ยนะครับ เครื่องคัดลำไยนะครับ เครื่องคัดลำไยสนุกสนานร่ำรวยยิ่งรวย นะครับ เครื่องคัดลำไยรุ่นยิ่งรวย จบแล้วนะครับ
แม่แจ้งเลยได้เจ้า
คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ